แนวทางแผนเทรดทองคำนะครับ วันนี้เราจะเทรดทองคำไปในฝั่งแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับ ตรงโซนแนว ต้านโซนนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสัญญาณตัวของ PA buy นะครับ ถ้า ทำเฟรมไว้หนึ่งนะครับ ตัวแท่งเทียนตัวนี้มีสัญญาณ PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เราไปเก็บ TP เนี่ยที่ โซนราคานะครับ แถวราคาที่ 2068 นะครับ ถึง 2083 จะเป็นจุดที่เราเก็บ TP นะครับ ถ้าแนวต้านนะครับแนวรับโซนนี้นะครับ รับไม่อยู่นะครับ เราก็จะมารอที่แนวรับโซนที่ 2 ก็จะอยู่แถวโซนราคาประมาณ 2032 และ 2029 ก็รอสัญญาณลงมา test ทดสอบนะครับ เราก็รอสัญญาณ PA buy แล้วเราก็ buy กลับขึ้นไปนะครับ เราไปเก็บ TP แถวราคา 2,068 ถึง 2,083 นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าในคู่สกุลเงินของตัวทองคำเนี่ยนะครับ ในตัวของทองคำเนี่ย เราก็จะวางที่โซนแนวรับทั้งสองแนวนี้นะครับ ก็จะวาง buy limit ที่ราคา 2,042 นะครับ1ออเดอร์นะครับ แล้วก็มาวาง buy limit ที่โซนแนวรับราคา 2,030 นะครับ อีก1ออเดอร์ ครับ ก็จะเป็นการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ ส่วน stop loss นะครับ เราก็อยู่ที่ 2023 นะครับ ส่วน TP ก็ 2068 ถึง 2083 อันนี้เป็นแผนเทรดทองคำวันนี้นะครับ